ตอนนี้นะคะเราแวะที่สวนคุณปู่ Life Museum นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นลานจอดรถด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็จะเดินนะคะ ลงไปนะคะ เพราะว่าไม่สามารถนำรถลงไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะไป สวนคุณปู่ Life Museum นะคะ เดินลงเขาไปนะคะ ทางค่อนข้างชันเหมือนกันค่ะ เดินไปไม่ไกลนะคะ แต่ว่ามันจะชัน โน่นนะคะที่เห็นไกลๆก็คือสวนคุณปู่ Life Museum นะคะ
ไปด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งรถไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพนะครับหนึ่งนาทีนะครับเป็นป้ายอุทยานนะครับ
ก็จะไปถ่ายภาพ ที่รูปปั้นที่อุทยานนะคะ
จำลองด้วยเขานางนอนนะครับ
ถ่ายรูปแบบนี้ด้วยนะคะ
ด้านบนจะเป็นเขานางนอนนะครับจำลองขึ้นมานะครับด้านล่างจะเป็นป้ายอุทยานนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นั่งรถไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ กำลังนั่งรถต่อไปค่ะ อ๋อถึงแล้ว วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ถึงแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดินตรงไปนะครับขวามือเราจะเป็นถ้ำหลวงที่ว่าสิบสามคนเข้าไปติดนะครับ
ค่ะ
ซ้ายมือคือศาลเจ้าแม่นางนอนนะครับ รูปปั้นจ่าแซมจะอยู่ด้านบนนะครับจะมีบันไดขึ้นข้างศาลประมาณห้าสิบเมตรจะมองเห็นรูปปั้นจ่าแซมนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม เที่ยวให้สนุกนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อืม ค่ะกลับกลับยังไง ไม่มีใครเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวไปสักการะเจ้าแม่นางนอนก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเจ้าแม่นางนอนนะคะสักการะเสร็จแล้วเราก็ จะเดินไป สักการะนะคะเอ่อ จ่าแซมนะคะรูปปั้นจ่าแซม ตรงนี้เป็น Tourist Information นะคะ ข้อมูล ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนั้นจะเป็นรูปปั้นจ่าแซมนะคะ แล้วก็ พิพิธภัณฑ์นะคะ สิบสามหมูป่าค่ะ เดี๋ยวเรา สักการะ ด้วยพวงมาลัยนะคะ พวกนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอนนะคะ อันนี้เป็นภาพบนผ้าใบนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับ จ่าแซมนะคะ พิพิธภัณฑ์จ่าแซม ที่ช่วยชีวิตนะคะ สิบสามหมูป่า ตอนนี้อยู่ในถ้ำจำลองนะคะ ที่ สิบสาม หมูป่านะคะ ได้มาติดในถ้ำนะคะ อันนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่จุดตรงนั้นนะคะ ที่หมูป่าได้จอดจักรยานไว้นะคะ แล้วก็ เดินทางเข้าไปนะคะ จุดเคลื่อนย้ายนะคะ ทางที่ลำบากนะคะ มนุษย์กบนะคะ ทางน้ำใต้ดิน ร่องรอย นะคะ เป็นภาพจำลองในถ้ำนะคะ เราจะเดินเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ สูญเสียจ่าแซมตรงนี้นะคะ ขนลุกเลย ที่สามแยก ที่มนุษย์กบว่ายนะคะ พัทยาบีช นะคะ เนินนมสาวนะคะ เห็นถึงความยากลำบากนะคะ และตรงนี้ที่สิบสามหมูป่านะคะ มาติดที่เนินนมสาวนะคะ นี่นะคะเป็นถ้ำจำลองนะคะ โอเค